ข่าวที่ทางคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีนะครับร่วมกับวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกายนะครับเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกได้มอบถุงยังชีพนะครับส่งแรงใจเป็นข้าวสารอาหารแห้งครับจำนวนทั้งสิ้นสามร้อยชุดด้วยกันนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า ในภาพนะครับนั่นก็คือพระมหาดรนพพรปุญญชโยครับเรียนธรรมเก้าประโยครองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยคุณองค์อาจธรรมนิทานนะครับผู้แทนเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกคุณธีรพัฒน์ เรืองโรจน์นะครับในนามผู้แทนเครือข่ายคณะศิษย์ครับก็ได้ไปกันที่สำนักงานเทศบาลนครรังสิตนะครับอยู่แถวๆตลาดรังสิตนั่นเองตำบลประชาธิปัตย์นะครับอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี โดยมีร้อยตำรวจเอกดรรีหลุบทูปกระจ่างนะครับนายกเทศมนตรีของนครรังสิตนะครับและคณะได้เป็นผู้รับมอบทางนี้เราก็มีการมอบถุงยังชีพนะครับจำนวนทั้งสิ้นสามร้อยชุดก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับผู้แทนของวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายในทั่วโลกซึ่งในขณะนี้นะครับก็มีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเลยนะครับในการมอบสาธารณสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นก็ให้ทุกท่านนะครับได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสาธุนะครับสาธุแปลว่าดีแล้วชอบแล้วประเสริฐแล้วนั่นเองครับ